สวัสดีครับไทเกอร์ม็อบนะครับวันนี้เข้ามาดูแลลูกค้านะครับที่ เขตจังหวัดอยุธยานะครับอันนี้ทีมงานกำลังเข้าไปดูแลนะครับ กำลังรอลูกค้าอยู่นะครับ ไปตามลูกค้ามาไม่ทราบว่า สินค้าที่ใช้อยู่หมดหรือยังมีอะไรให้ดูแลไหมครับ ด้านล่างเป็นพื้นกระเบื้องนะครับบ้านอยู่ติดถนนฝุ่นเยอะนะครับก็ซื้อไทเกอร์ม็อบมหัศจรรย์ไปใช้นะครับแล้วก็ด้านบนก็เป็นพื้นไม้ลงยูรีเทนนะครับ ก็ยังใช้งานอยู่กันประจำ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าไป คุณพี่ผู้ชายกำลังเข้าไปตาม แม่บ้านนะครับ หรือว่าไปสอบถามว่าสินค้ายังมีใช้อยู่ไหมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขณะนี้ลูกค้าออกมาแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังเข้าไปสอบถามนะครับ ไม่ทราบว่าสินค้าหมดหรือยังนะครับ กำลังสอบถามอยู่นะครับ ปกติไทเกอร์ม็อบก็จะ service ลูกค้าประจำนะครับ วันนี้มาในโซน จังหวัดอยุธยานะครับผม เข้ามาดูแลลูกค้าที่จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นลูกค้าประจำมานานนะครับกำลัง service อยู่โอเคนะครับ เดี๋ยวไงไปชมกันต่อไปใหม่สวัสดีค่ะ